มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เวลาคนเรามันชี้แจงอะไรนะชี้แจงให้ตายยังไงคนก็ไม่เชื่อคนก็ไม่ฟังยังจะไปเสือกจับผิดเข้าอีกไอ้ที่พูดเนี่ยคือตัวผมเองนี่แหละ วันนี้ครับนั่งดูกันในโหนกระแสผมนี่นะดูในทีวีเปิดทีวีดูเลยเสร็จปุ๊บมีงานเว้ยเอาโทรศัพท์แม่งนั่งดูในรถแล้วให้คนขับรถขับไปนั่งดูพี่หนุ่มไปต่อออนไลน์ใช่ไหมผมแม่งนั่งดูคืออยากรู้จริงๆเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรานะแต่ประเด็นหนึ่งครับหลายๆอย่างมันคาใจผมมากโดยเฉพาะประเด็นที่ทางผู้จัดการส่วนตัวคุณกติกเมื่อวานผมพูดเป็นกระติบใช่ไหมผมขออภัยจริงๆคุณกระติบจริงๆต้องบอกว่ากระติกกระติกกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมกระติกเนี่ยออกมาพูดวันนี้หลายๆอย่างครับมีข้อสงสัยอยู่และสงสัยเยอะจริงๆเอาประเด็นเรื่องแรกก่อนนะที่เป็นประเด็นพีคเลยเรื่องกู้ภัยที่ไปด่าเขาบอกกู้ภัยมาช้าปรากฏหลังจากพูดไปเท่านั้นแหละในวันดังกล่าวครับกู้ภัยเนี่ยเอาข้อมูลมาให้เลยว่าหลังจากแจ้งเหตุสองนาทีสองนาทีไปถึงแล้วสองนาทีไปถึงแล้วพอไปถึงเสร็จปุ๊บกระติกเขาอธิบายในโหนกระแสว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคุณอ่ะเป็นกู้ภัยหรือเปล่านึกว่าเป็นชาวบ้านก็ไม่เห็นเตรียมถังออกซิเจนไม่เห็นเตรียมชุดประดาน้ำไม่เห็นตีนกบอ่ะเออทีหลังกู้ภัยอ่ะใส่ตีนกบไปด้วยนะเขาจะได้รู้ว่าเป็นกู้ภัย ใส่แต่เสื้อไปไม่ได้นะมือต้องใส่ตีนกบไปด้วยคนเขาจะมาขอความช่วยเหลือเขาก็จะเรื่องมากอย่างนี้แหละครับเป็นผมนะผมก็คงรู้สึกเหมือนกันแหละเออขอให้กู้ภัยทางน้ำมาทำไมกู้ภัยทางบกมาเฮ้ยบางทีมึงไม่คิดบ้างเหรอว่าบางทีเขากำลังโคกันอยู่ว่าหน้างานเป็นแบบนี้แล้วที่สำคัญผมเข้าใจนะครับคือกู้ภัยอะปกติมันไม่ได้ดำน้ำเป็นอาชีพมันไม่ได้มีงานลุยน้ำบ่อยเวลามีงานลุยน้ำเนี่ยเขาจะมีทีมลุยน้ำเฉพาะของเขาของแต่ละมูลนิธิของเขานะเข้ามาช่วยในการค้นหาร่างเข้ามาช่วยในการค้นหาหรือดำเนินการกู้ภัยทางน้ำมันไม่ได้มีประจำครับโอเคถ้าเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนมันมีทุกอย่างครบเขาดูแลได้แต่ถ้าเป็นบนน้ำมันไม่ได้มีบ่อยครับคุณมันไม่ได้มีบ่อยเพราะงั้นอย่าไปว่ากู้ภัยเขาและที่สำคัญนะครับผมขอแสดงความเห็นนิดนึงกันแล้วกันเวลาที่เรามองใครก็ตามที่มายืนรออยู่ในระหว่างที่เรากำลังขอความช่วยเหลือไม่ว่าเขาจะแต่งตัวยังไงถ้าเขามายืนดูเพราะเขาจะช่วยคุณคุณควรต้องปฏิบัติกับเขายังไงผมไม่สรุปแต่ฝากให้คิดไว้คุณควรต้องปฏิบัติกับคนที่เขาแต่งตัวแบบนั้นยังไงเวลาขอความช่วยเหลือเวลาขอความช่วยเหลืออ่ะมาดูกันต่อวันนี้พี่หนุ่มนี่ก็แสนดีนะครับสาธิตท่าท่าฉี่ยากๆที่พยายามทำให้มันเป็นฉี่ให้ได้เราจะเห็นอย่างหนึ่งครับวันนี้นะครับมันจะมีช็อตหนึ่งช็อตที่ถ้าเราจำกันได้วันที่แซนแถลงข่าวพูดชัดว่าอะไรไม่รู้ไม่เห็นเล่นโทรศัพท์อยู่แตงโมมาจับขารู้แค่นั้นหลังจากหล่นตุ๊บตับอะไรไปไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้อะไรเลยคือจริงๆถ้าเมื่อวานก่อนอะบอกได้ว่าตัวเองแม่งไม่อยู่ในที่เกิดเหตุคงพูดไปแล้วแต่พูดไม่ได้ไงเพราะมันอยู่ตรงจุดนี้ทีนี้ครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่ว่าก็คือหลังจากที่แตงโมเนี่ยเขาหล่นน้ำไปแล้วทำไมพอไปอยู่ในรายการโหนกระแสสามารถพูดได้เป็นฉาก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 อย่างเช่นนะฉากแรกเลยแตงโม เดินลัดตัวเองไปตัวเองต้องมีการขยับร่างกายเอ้าเฮ้ยก็รู้นี่หว่าว่าแตงโมจะไปแตงโมจะไปฉี่ตรงนี้ขอจับขาเอ้าจับขาตัวเองก็รู้อีกแตงโมจับขาแรงตัวเองก็รู้อีกแตงโมจับขาจนตัวเองจะหล่นตัวเองก็รู้อีกและแถมยังมีการพูดคุยแตงโมก็คุยกับทางแซนแซนก็คุยกับแตงโมเอ้าเมื่อวานมึงบอกมึงไม่รู้อะไรเลยนะวันนี้มึงรู้ทุกอย่างเลยอะจนแตงโมหล่นน้ำมึงยังรู้เลยแสดงว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้จุดที่ตกที่สุดและเห็นแตงโมหล่นน้ำผมเชื่อว่าคนที่เป็นคนบอกว่าแตงโมหล่นน้ำคือแซนแต่ทำไมแซนพูดเหมือนไม่อยากพูดเฮ้ยคนเขาตายต่อหน้าคุณเลยนะผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคือหล่นคือการที่พอออกมาพูดแล้วเนี่ยแล้วพูดสองครั้งผ่านสื่อแล้วมันไม่เหมือนกันคนก็จะไปคิดต่างๆนานาได้อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งครับที่เปิดรายการมาช่วงเที่ยงวันทันเหตุการณ์เลยเนี่ยไฮโซปอพี่หนุ่มถามเลยว่าได้ให้ใส่เสื้อชูชีพไหมได้บอกให้แตงโมใส่เสื้อชูชีพไหมไฮโซหนุ่มก็อึกอึกอักอักแล้วก็พูดว่าในเรือมีชูชีพครบครับมีเยอะนั่นแสดงให้เห็นว่าไม่ได้บอกให้แตงโมใส่ชูชีพประเด็นตรงนี้ครับในทางกฎหมายข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงความรู้สึกจะเป็นยังไงเราว่าไว้ก่อนแต่ในทางข้อกฎหมายครับมันถือได้ว่าความประมาทเลินเล่อที่เกิดขึ้นแตงโมอาจจะไม่ประมาทเลินเล่อเลยก็ได้เพราะคุณไม่ได้บอกให้เขาใส่เสื้อชูชีพประเด็นนี้สำคัญนะประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าในความประมาทเลินเล่อนั้นเนี่ยผู้เสียหายหรือผู้ที่ถูกกระทำละเมิดเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงภัยเองเนี่ยความรับผิดชอบเป็นของผู้ที่ก่อเหตุละเมิดแต่ถ้าเกิดตัวเองเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงภัยเองคนที่ทำละเมิดอาจจะไม่ต้องรับผิดในบางกรณีนั่นแปลว่าหน้าที่ตามพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยคือต้องขอพูดยาวหน่อยนะเพราะว่าไม่อยากใส่ความรู้สึกอยากใส่ประเด็นข้อกฎหมายลงไปเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยเนี่ยเขาบอกเอาไว้ครับนายท้ายเรือหรือคนขับเรือมีหน้าที่ต้องบอกให้ลูกเรือทุกคนใส่ชูชีพเขาไม่ได้ถามว่ามึงมีชูชีพในเรือไหมเขาไม่ได้ถามว่ามึงมีห่วงยางในเรือไหมเขาถามว่าได้บอกให้ลูกเรือใส่ชูชีพไหมและเขาไม่ได้ถามว่าลูกเรือมาแล้วลูกเรือไปถ่ายเซลฟี่กันบนรอบเรือเขาไม่ได้ถามเขาแค่ถามว่าคุณได้ปฏิบัติตามกฎหมายที่ออกมาในประกาศของพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยหรือเปล่าที่นายท้ายเรือหรือคนขับเรือต้องบอกให้ลูกเรือใส่ชูชีพถ้าบอกแล้วแตงโมไม่ใส่แล้วแตงโมหล่นไปอันนั้นถือว่าแตงโมประมาทเลินเล่อเหมือนกันคือมีส่วนประมาทเลินเล่อแต่ไม่ใช่แปลว่าคนขับเรือจะไม่ผิดเลยก็ยังผิดอยู่นั่นแหละแต่ความรับผิดมันน้อยลงมาแค่นั้นเองในเรื่องของความเสียหายที่เป็นตัวเงินแต่กรณีเนี้ยคุณไม่บอกเขาเลยแสดงว่าคุณเนี่ยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะนอกจากนี้ครับประเด็นเรื่องห้องน้ำก็เป็นประเด็นสำคัญครับคุยแต่ละทีไม่คุยกันมาก่อนให้มันชัดว่ามันต้องคุยยังไงเอาอย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยตอนแรกที่ออกมาเนี่ยทุกคนเข้าใจไม่ใช่ทุกคนเข้าใจหรอกทั้งประเทศอ่ะเข้าใจหมดว่าเรือลำนี้ห้องน้ำมึงเสียห้องน้ำเสียแตงโมเลยต้องมาฉี่ท้ายเรือแต่ปรากฏวันนี้ครับไฮโซปอพูดชัดผมไม่เคยพูดว่าห้องน้ำเรือเสียห้องน้ำเรือใช้ได้อ้าว มันก็อึ้งกันทั้งประเทศสิเอาแล้วที่ผ่านมาที่เข้าใจว่าคุณแตงโมต้องไปฉี่ตรงนั้นเป็นเพราะห้องน้ำเรือเสียแล้วใครเป็นคนบอกคุณแตงโมว่าห้องน้ำเรือเสียกลายเป็นว่าห้าคนเนี่ยให้การขัดกันเองขัดแย้งกันเองเหมือนกับอยู่คนละเหตุการณ์ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็นั่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละประเด็นที่น่าสนใจนะครับจากการที่เราดูในในรายการที่เขาออกมาเปิดใจกันทั้งสี่ให้การขัดกันเองครับที่น่าสนใจก็คือคลิปที่คุณแตงโมทำท่าประกอบเพลงแล้วก็ดูมีความสุขและนอกจากนั้นก็ยังมีท่าโพสตรงนั้นตรงนี้ไอ้ตรงนี้แหละครับพนักงานสอบสวนเนี่ยดูจากภาพดูจากคลิปแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นตำรวจผมก็เชื่อได้ว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีการบังคับข่มขู่คุณแตงโมโดยดูจากคลิปนะคือมันดูจากหลักฐานเฉพาะที่มีมันมันสอบไปในทางนั้นอย่าเพิ่งมาด่าผมแต่ผมเข้าใจว่าจากหลักฐานที่มีมันชี้ไปทางนั้นแต่อย่างน้อยๆนะครับมันก็บอกได้ว่าตอนสี่ทุ่มเนี่ยคุณแตงโมยังอยู่ยังโพสต์ถ่ายรูปกันได้แต่ช่วงนาทีที่คุณแตงโมหล่นเนี่ยไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครพูดถึงกันว่าเป็นสภาพแบบไหนขับมาด้วยความเร็วเท่าไหร่แต่อย่างน้อยๆข้อเท็จจริงอันนึงที่ปรากฏก็คือมีการดื่มไวน์ข้างบนและถ้าถามเรานะเราก็เป็นนักดื่มเหมือนกันมันก็คงต้องยอมรับว่ามันมีการดื่มบนเรือแต่คนขับเรือจะดื่มไปขับไปหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องมีความชัดเจนนะครับทีนี้ครับประเด็นที่ว่าคุณแซนเนี่ยบอกว่าคุณแตงโมมาจับขาแล้วนั่งฉี่ในชุดบอดี้สูทประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นที่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากคือผมไม่อยากทำท่าอะไรประกอบนะคือมันก็ยกขาขึ้นมาแล้วจับขาจับขาสองข้างคุณลองคิดสภาพว่าเรือเวลาคุณนั่งอยู่เนี้ยมันก็มันก็มีขยับอ่ะมันก็มีขยับอย่างเงี้ยใครมันจะไปฉี่ได้วะเอาตรงๆมีใครฉี่ได้ง่ายๆไหมเวลาที่มันขยับอย่างเงี้ย มันมันมันยากมากเลยนะแสดงว่าคุณต้องแบบมีสมาธิค่อนข้างเยอะนอกจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามองดูกลับไปย้อนย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับมีหลายประเด็นที่น่าสนใจกรณีที่คุณปอและคุณเบิร์ดเนี่ยถูกตั้งข้อหา หนึ่ง ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สอง นำเรือที่ขาดต่อภาษีมาใช้งาน สาม ขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตมีคนถามว่าในสามข้อหาเนี่ยจะหลุดไหมคนที่เป็นคนขับเรือณตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ชัดเลยว่าเป็นใครกันแน่ทั้งสี่คนที่มาออกในรายการก็ยังไม่ได้ยืนยันคือไม่มีการคือเขาฉลาดเขาฉลาดเขาไม่ยอมพูดในสื่อสาธารณะว่าตอนนั้นใครเป็นคนขับอยู่เขาไม่ยืนยันให้แต่เขาแค่บอกว่ามันมีการขับเรือไปขับเรือมาแต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจตั้งข้อหาสองคนมันก็มองได้ว่าสองคนเนี่ยประมาทร่วมกันทำให้คุณแตงโมหล่นเรืออันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเพราะงั้นเรื่องนี้ไอ้ข้อหาประมาทเนี่ยคุณหนียากจริงๆบอกเลยนะหนียากมากแต่จะมีข้อหาฆาตกรรมไหมต้องดูอย่างอื่นประกอบกันทีนี้ครับมันมีคนถามมานะครับเขาบอกว่าสมมุติว่าหากเรื่องนี้เป็นการถูกหลอกไปทำงานแล้วเกิดการทะเลาะต่อสู้กันข้อหาต่างๆในการดำเนินคดีจะเปลี่ยนไปมากน้อยเพียงใดอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยคือถ้าเป็นการต่อสู้กันผมบอกเลยว่าคดีมันพลิกมันพลิกจากหล่นเรือเองเป็นคนทำให้หล่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับณตรงจุดนั้นเนี่ยถ้าทำให้หล่นเรือลงไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะช่วยทันอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะช่วยทันเพราะว่ามันจะเห็นว่ากำลังหล่นลงไปแล้วเขาก็ต้องหยุดเรือทันทีผมคิดว่านะแต่เราก็ไม่รู้ใจของมนุษย์การที่คุณออกมาพูดแบบเนี้ยคนอ่ะคนไทยที่ตามข่าวเนี้ยครึ่งนึงอ่ะ เขามีอคติไปแล้วไม่ว่าคุณจะอธิบายยังไงเขาก็คงไม่ฟังโดยเฉพาะประเด็นเรื่องท่าการฉี่ท่ายากแบบนี้หรือแม้แต่การที่จะพยายามปิดข่าวที่บอกว่าอย่าให้เป็นข่าวนะคะกลัวจะเสียภาพลักษณ์เดี๋ยวนะกติกมึงยังหาตัวเพื่อนไม่เจอเลยว่าขึ้นมาจากน้ำหรือยังจะไปกลัวเรื่องการปิดข่าวแต่ขณะเดียวกันพอตัวเองต้องมาแถลงข่าวอ้าวทำไมไม่กลัวเสียภาพลักษณ์มากทำไมไม่คุยให้มันชัดๆให้มันเคลียร์ๆและประเด็นสุดท้ายนะครับตำรวจนนทบุรีเนี่ยพยายามจะขอให้ทั้งห้าคนเนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จเมื่อเข้าเครื่องจับเท็จแล้วจะได้รู้ว่าใครพูดจริงใครพูดโกหกบ้างเครื่องจับเท็จอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พิสูจน์ว่าคุณบริสุทธิ์หรือคุณกระทำความผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นสิ่งในการมาตรวจว่าเวลาที่คุณพูดถึงเรื่องนี้ปฏิกิริยาร่างกายของคุณเป็นยังไงบ้างอย่าลืมนะครับครั้งหนึ่งนายชัยพลวิภาจำเลยในคดีทำให้เด็กหญิงชมพู่ตายเนี่ยก็ถูกเข้าเครื่องจับเท็จก่อนจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาที่เกี่ยวกับการปล่อยให้ตายทิ้งให้เด็กตายดูนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีไม้เด็ดมาไขคดีนี้ให้มันกระจ่างยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณบริสุทธิ์ใจที่จะพิสูจน์ความจริงผ่านเครื่องจับเท็จไหมผมบอกเลยนะถ้าคุณบริสุทธิ์ใจมันจะได้จบแต่ถ้าคุณปฏิเสธคนจะตั้งคำถามไปยันชั่วลูกชั่วหลาน